สวัสดีครับผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับผู้ที่มีภาวะข้อเท้าหักนะครับเมื่อเราข้อเท้าหักและ Xray แล้วในฟิล์ม Xray สามารถบอกอะไรได้บ้างและในคลิปนี้นะครับทางคุณหมอจะมาเจาะลึกภาวะข้อเท้าหักว่าคุณหมอดูอะไรจาก Xray ครับเรามาฟังกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้าและอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วมีภาวะปวดข้อเท้าไม่หายหรือเกิดการบาดเจ็บบวมของข้อเท้า สิ่งที่จะช่วยหาโรคหรือรอยโรคต่างๆเนี่ยในกลุ่มของกระดูกและข้อก็คือ Xray นะครับ ซึ่งเมื่อ Xray แล้วสิ่งที่เราจะดูได้ก็คือ หนึ่ง ดูว่ามีรอยแตกร้าวหรือเปล่า ซึ่งรอยแตกร้าวเนี่ยสามารถบ่งบอกได้ด้วยว่าอุบัติเหตุนั้นรุนแรงหรือไม่รุนแรงนะครับ ซึ่งถ้ารอยร้าวเนี่ยเป็นแบบ comminute fracture หรือเป็นแบบแตกละเอียด หรือเป็นแบบ butterfly หรือแบบผีเสื้อเนี่ยอุบัติเหตุมักจะเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรอยร้าวแบบเป็นแนวเฉียง หรือว่าเป็นแบบเกลียวแบบ spiral เนี่ยอุบัติเหตุมักจะไม่รุนแรง เพราะว่าจะไปสัมพันธ์กับการบาดเจ็บข้างเคียงต่างๆของข้อนะครับ เมื่อเราเจอรอยแตกร้าวเป็นแบบ comminute หรือว่าเป็นแบบ butterfly เนี่ยเราก็ต้องหาภาวะบวมเอ็นข้างเคียงว่ามีการบาดเจ็บสูงขนาดไหน หลอดเลือดเส้นประสาทเป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะของอุบัติเหตุนั้นตกจากที่สูงหรืออุบัติเหตุทางทางรถยนต์ที่รุนแรงหรือไม่นะครับ แต่ถ้าเป็นในกลุ่มของอ่าหักร้าวแบบ spiral หรือแบบเกลียวหรือแบบ oblique เนี่ยหรือแบบเฉียงเนี่ยมักจะเกิดจากข้อเท้าบิดที่เกิดขึ้นได้นะครับ ก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุทางการกีฬาหรือที่เกิดการบิดของข้อเท้าในผู้สูงอายุต่างๆนะครับ อันที่สองก็คือรอยแตกของกระดูกนั้นเป็นแบบไหนนะครับ คือถ้าเป็นแบบไม่รุนแรงเนี่ยก็จะเป็นแบบแบบเกลียว หรือว่าแบบหักในกลุ่มข้างเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นกระดูกหักแบบตัวที่แตกเข้าข้อหรือแตกเป็นแบบ comminute fracture และมีข้อแตกละเอียดเนี่ยมักจะเป็นการแตกที่มีความรุนแรงสูง อย่างที่บอกไปความรุนแรงสูงมักจะต้องป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บซ้อนก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดให้ร่างกายเรานั้นปรับกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้นะครับ อันที่สองที่เราสืบหรือหาได้จาก Xray นะครับ ก็พบว่าในกระดูกแตกร้าวนั้นเข้าข้อหรือไม่เข้าข้อนะครับ ถ้าเป็นลักษณะที่เข้าข้อเนี่ยแล้วรอยแยกนั้นมีขนาดกว้างที่สูงนะครับ การซ่อมสร้างจะเป็นแบบ secondary อาจจะทำให้เกิดมีหินปูนพอกในข้อ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการเสียดสีกับข้อได้ อาจจะทำให้เกิดภาวะข้อเสื่อมในอนาคต หรือปวดข้อเท้าเรื้อรังได้นะครับ ซึ่งในแบบการแตกร้าวในข้อเนี่ยแนะนำให้เป็นการรักษาแบบ primary healing นะครับ ก็คือพยายามไม่มีหินปูนในข้อนะครับ ซึ่งสิ่งที่จะบอกได้จาก Xray ก็คือดูว่านอกจากรอยร้าวเนี่ยเข้าไปในข้อหรือนอกข้อ แล้วแต่ในข้อเนี่ยห่างกันกี่มิลลิเมตรหรือความกว้างเท่าไหร่นะครับ สิ่งต่อไปที่จะบอกได้คือว่ารอยร้าวนั้นมีกี่แห่งนะครับ ถ้ามีหลายแห่งเนี่ยความไม่มั่นคงจะสูง ซึ่งความไม่มั่นคงสูงเนี่ยอาจจะต้องอายึดด้วยเฝือกแข็งหรือว่าการผ่าตัดดามเหล็ก อันนี้อยู่ที่ว่ารอยร้าวนั้นอยู่จุดไหน และมีความมั่นคงเพียงใดนะครับ สิ่งที่จะดูได้จาก Xray ก็คือดูขนาดของชิ้นที่แตกหักนะครับ ถ้าเป็นขนาดชิ้นใหญ่ ส่วนใหญ่มักจะมีความไม่มั่นคงที่สูง อาจจะต้องมีการยึดของกระดูกอาจจะเป็นเฝือกแข็งหรือว่าการดามสกรูหรือการดามเหล็กอันนั้นอยู่ที่ว่าเป็นตำแหน่งตรงไหน แล้วตัวชิ้นนั้นมีความมั่นคงเพียงใดนะครับ ถ้าเป็นชิ้นที่มีการแตกร้าวและขนาดชิ้นใหญ่และไม่มั่นคงเนี่ยอาจจะต้องยึดด้วยสกรูอันนี้อยู่ที่ลักษณะของบุคคลแล้วก็ลักษณะของกระดูกที่หักนะครับ ต่อไปที่บอกได้เลยคือเมื่อเราเห็นแนวของรอยร้าวหรือรอยหักแล้วเนี่ยเราจะพบได้ว่ามีความมั่นคงหรือไม่มั่นคงแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการวางแผนผ่าตัดได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเวลายิงสกรูหรือว่าดามเหล็กลวดต่างๆเนี่ยแนวแรงของตัวสกรูเนี่ยควรจะตั้งฉากกับแนวของรอยร้าวที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เกิดความมั่นคงที่สูงสุดนะครับสองนะครับก็คือว่านอกจากรอยร้าวแล้วสิ่งที่เราจะมองได้อีกก็คือรอยเคลื่อนหรือรอยแยกของกระดูกนะครับ ซึ่งจะบ่งบอกได้ว่ามีการฉีกขาดของในตัวของเอ็นร่วมด้วยเนื่องจากปกติแล้วระหว่างกระดูกสองชิ้นหลังกระดูกส่วนขาส่วนปลายจะมีสองชิ้นก็คือกระดูก tibia กับ fibula เนี่ยจะยึดด้วยเอ็นนะครับ ถ้ามีการแยกตัวของกระดูกมักจะบ่งบอกแบบ indirect หรือว่าแบบทางอ้อมว่ามีการฉีกขาดของเอ็นโดยปกติแล้วตัวเอ็นที่มักจะฉีกขาดร่วมด้วยกับในตัวของตัวกระดูกหักก็คือ syndesmotic injury หรือว่าเอ็นที่ยึดระหว่างกระดูก tibia กับกระดูก fibula นะครับ อาจจะเป็นตัวในตัว เอ ไอ ที เอฟ แอล ก็คือตรงยึดระหว่างตัว syndesmotic หรืออาจจะเป็นด้านข้างที่เกิดควบคู่ด้วยในตัวของ เอ ที เอฟ แอล หรือ ซี เอฟ แอล เมื่อมีข้อเท้าพลิกและหักร่วมด้วยนะครับ หรือในกลุ่ม deltoid ก็คือในกลุ่ม เอ็นที่ชื่อ deltoid เนี่ยมักจะมีรอยแยกเพิ่มขึ้นระหว่างในตัวของตัวกระดูก distal tibia กับในตัวของกระดูก talus นะครับ ซึ่งถ้ามีการบาดเจ็บของอวัยวะข้างเคียงหรือมีรอยแยกของตัวเอ็นด้วยเนี่ยมักก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราปวดได้และทำให้ปวดไม่หายได้นะครับ ซึ่งหลักในการรักษาคือต้องซ่อมทั้งกระดูกและซ่อมทั้งตัวของเอ็นหรือพักทั้งข้อกระดูกและพักของตัวเอ็นให้เพียงพอลดแรงกระแทกสะสมให้เพียงพอนะครับ สาม ที่เราดูได้จาก Xray คือมีการเคลื่อนของกระดูกกับมีการเคลื่อนของข้อนะครับ ถ้ามีการเคลื่อนของข้อเนี่ยแปลว่ามีการอุบัติเหตุที่รุนแรงก็คือมีการเคลื่อนตัวระหว่างข้อเท้าจากกระดูก talus กับกระดูก distal tibia นั้นเคลื่อนออกจากกัน หรือมีการไม่ขนานกันหรือมีการไม่สมมาตรนะครับ หรือมีกระดูกแตกแล้วมีการเคลื่อนตัวออก อันนี้ก็บ่งบอกได้ว่ามีความไม่มั่นคงสูง อาจจะจำเป็นต้องมีการรักษาด้วยการผ่าตัดยึด หรือว่าในตัวของมีการข้อเคลื่อนเนี่ยอาจจะต้องมีการจับดึงข้อให้เข้าที่ หรือการผ่าตัดข้อให้เข้าที่และพักให้เหมาะสม เพื่อให้เกิดการบาดเจ็บเรื้อรังหรือข้อเสื่อมในอนาคต หรือการบาดเจ็บเรื้อรังในอนาคตครับ ในข้อที่สี่นะครับที่จะเจอได้ก็คือในผู้สูงอายุเนี่ย Xray ไปเราต้องวินิจฉัยด้วยว่ามีภาวะข้อเสื่อมร่วมด้วยหรือเปล่า ซึ่งปกติข้อเสื่อมก็คือจะมีช่องว่างระหว่างกระดูก talus กับกระดูก distal tibia เนี่ยที่แคบลงนะครับ ปกติก็จะมีในกลุ่มของกระดูกอ่อนเคลือบระหว่างตัว ข้อเท้าจากกระดูกเทลัสกับกระดูกทิเบีย ถ้าผู้สูงอายุแล้วมีน้ำหนักเยอะหรือว่าในกลุ่มของอ่ามีข้อเสื่อมเนี่ยก็จะมีรอยแคบตรงระหว่างตัวกระดูกเทลัสกับกระดูกทิเบียนะครับ ส่วนในข้อสุดท้ายที่เราจะสามารถดูได้จาก Xray ได้อีกก็คือพบว่ามีเศษกระดูกเข้าไปค้างในข้อหรือเปล่า ถ้ามีสะเก็ดกระดูกค้างเข้าไปในข้อเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเสียดสีเมื่อมีการเดินต่างๆ อาจทำให้เกิดการปวดข้อเท้าไม่หาย อาจจะทำให้เกิดภาวะกระดูกข้อเท้าเสื่อมในอนาคตที่เกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งภาวะทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะครับ ก็จะช่วยให้คุณหมอวินิจฉัยโรคและวางแผนการรักษาได้นะครับในกลุ่มที่ที่คุณหมอยังไม่มั่นใจอาจจะส่งในกลุ่มของ Xray เอ็ม อาร์ ไอ หรือ Xray ซี ที เพื่อเพิ่มในการวินิจฉัยเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งในกลุ่มของภาวะการบาดเจ็บในกลุ่มของข้อเท้าหรือเท้าต่างๆเนี่ยการฟื้นฟูหลังบาดเจ็บ หรือการถนอมหลังบาดเจ็บเนี่ยมีสิ่งเป็นสิ่งสำคัญมากทำให้เราลดอาการปวดเรื้อรังหรือทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตได้เร็วนะครับ ซึ่งหลักๆของการฟื้นฟูเนี่ยในกลุ่มของข้อเท้าหักหรือการบาดเจ็บของเท้าหรือข้อเท้าต่างๆ หลักที่จะเพิ่มช่วยในการให้เราฟื้นฟูได้เร็วที่สุดก็คือการลดแรงกระแทกสะสม ในกลุ่มหลังจากผ่าตัดหรือการใส่เฝือกเนี่ยเพื่อลดแรงกระแทกสะสมในบ้านเราอาจจะใช้ในกลุ่มของตัว Walker Boot ในบ้านเพื่อลดแรงกระแทกสะสมสูงสุด หรือในรายที่ดีมากแล้วอาจจะใช้ในกลุ่มของรองเท้าหลังผ่าตัดในกลุ่มรองเท้าโพลีได้นะครับ ส่วนนอกบ้านเนี่ยถ้าเราต้องการป้องกันสูงสุดเนี่ยเราจะใช้ในกลุ่มของ Walker Boot หรือในกลุ่มของที่เราขยับได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราอาจจะใช้ในกลุ่มของ Ankle Lock เพื่อลดการขยับของข้อเท้าที่หักหรือเอ็นร่วมด้วยที่บาดเจ็บได้ทำให้เราฟื้นฟูได้เร็วนะครับ ในกลุ่มที่ยังไม่มั่นใจในการเดินหรือปวดข้อมือด้วยหลังจากที่ใช้ axillary crutch นานๆเราจะใช้ในตัวของ forearm crutch เพื่อประคองน้ำหนักเพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บตรงบริเวณของข้อมือร่วมด้วยหลังจากที่เราใช้ในกลุ่มของ axillary crutch มานานๆนะครับ ในส่วนของตอนนอนนะครับ ถ้าเราถอดเฝือกมาแล้ว หรือว่าเราใส่เฝือกอยู่แล้วเราไม่ไม่มั่นใจเนี่ยตอนนอนบางทีเราไม่รู้ตัวเนี่ยขยับไปผิดท่าเนี่ยอาจจะรบกวนการนอนหรือปวด หรือว่ามีการบาดเจ็บตอนนอนได้เนี่ยอาจจะใส่เป็นตัวของ Night Slab Premium หรือ Night Slab ธรรมดาได้นะครับ เพื่อลดการบาดเจ็บในระหว่างที่เรานอนที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ ก็จะกล่าวโดยสรุปนะครับว่าเมื่อเกิดการบาดเจ็บแล้ว Xray ที่เราจะสามารถมองดูได้เลยครับ ก็คือดูรอยร้าวหรือรอยแยกว่ามีความรุนแรงของการบาดเจ็บมากเพียงใด ขนาดของชิ้นกระดูกเท่าไหร่ ความมั่นคงขนาดไหนจำนวนของกระดูกที่ร้าวนั้นมีกี่ชิ้นนะครับ แล้วมีรอยแยกรอยแตกเข้าข้อหรือไม่ แล้วรอยแยกที่เข้าข้อนั้นขนาดรอยแยกนั้นกี่มิลลิเมตรนะครับ ส่วนอันที่สองคือรอยแยกระหว่างกระดูก เพื่อดูว่ามีการบาดเจ็บของเอ็นร่วมด้วยหรือไม่นะครับ อันที่สามก็คือดูการเคลื่อนตัวของกระดูกที่หัก หรือการเคลื่อนตัวของข้อเท้าที่หักนะครับ อันที่สี่นะครับกระดูกมีภาวะข้อเสื่อมร่วมด้วยหรือไม่ ส่วนสุดท้ายนั้นก็คือมีว่าเศษกระดูกนั้นแทรกเข้าไปอยู่ตามข้อหรือเปล่านะครับ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะข้อเท้าหักแล้วต้อง Xray ลองใช้หลักเหล่านี้เพื่อประกอบการตัดสินใจกันดูนะครับ และถ้าหากท่านใดต้องการซื้ออุปกรณ์เช่น Walker Boot Walker Boot ในบ้าน Ankle Lock หรือรองเท้าโพลีนั้น เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้นะครับ และส่วนท่านใดต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ